นี่หลังคาแบบดั้งเดิม ของเวดดิ้งขอบซ้อนๆ กั๋น และนี่ค่อนข้างจะใหม่ละ แต่งงาน หลังจากตี้หมู่เฮาปากั๋นเตียวแอ่วรอบๆ หมู่บ้านไทลื้อ หรือว่าหมู่บ้านไตลื้อแห่งนี้นะเจ้า เตียวไปกู้ซอกกู้มุมจ๋นพับควับพับควายแล้ว ก็หันว่าบ้านตี้นี่นะเจ้า ของไตลื้อเนี่ย เปิ้นจะเป๋นบ้านตี้ยกใต้ถุนสูง ก็คือมีปื๊นกะล่างนะเจ้า ซึ่งปื๊นกะล่างของเปิ้นเนี่ย เปิ้นก็ใจ๊ประโยชน์นะเจ้า สักพ่องก็เลี้ยงสัตว์เลี้ยง สักพ่องก็ใจ๊เป๋นตี้พักผ่อนหย่อนใจ๋ เพราะว่าอยู่ตังปื๊นกะล่างเนี่ย อากาศดี ลมเย็นตวยเจ้า สักพ่องเปิ้นก็แป๋งเป๋นร้านค้าเจ้า เป๋นตูบกาดเอาไว้ขายครัวเนี่ยนะเจ้า แล้วก็เอาไว้ตากเสื้อตากผ้าเวลาเปิ้นซักอี้เนาะ แต่ว่าเฮายังบ่เกยมีโอกาสขึ้นมาบนบ้านเปิ้นเตื้อ บ่าเดี่ยวเนี่ย หาโอกาสได้ขึ้นมาแล้วเจ้า เฮามาส่องดูนะเจ้านะ ว่าบ้านของเปิ้นแต๊ๆ เนี่ย เป๋นจะใดพ่อง มาเลยเจ้า
สีขาว
มีระเบียง
แล้วไง อีเจี๊ยเฉียวฮะ ฮะ เลิกถอนเนาะ อีจีดาหมวยจีเก่าแก่แฮะ เฉียวเดี๋ยวฮะ
อ๋อ นี่ห้องเป๋นสัดเป๋นส่วน อ๋อ จริงๆ ห้องนอนอยู่ตี้นี่ ตะกี้บ่ใจ้ห้องนอน
อีเจี๊ยกะ อีเจี๊ยเฉียวเนี่ย
มีฟูก มีหมอน มีมุ้ง ค่ะ
สีแดงนี่อะหยังก่อ
เนี่ยค่ะ
แม่ แม่กะ
สีหยัง สีน้ำเงินกะ
สีแดง
แม่สีแดง
อ๋อ นี่ไง
แดงนอนกับน้ำเงิน แปลว่าหยัง
อ๋อ แม่กับป้อ อ๋อ แสดงว่าสีแดงเป๋นแม่ สีน้ำเงินเป๋นป้อ มันก็จะ เออ แม่นก็จะ อ๋อ
คนละกึ่งไง
อ๋อ อันนี้ อ๋อ นี่ก็แม่กับป้อเหมือนกั๋นเนาะ
ลูกสาวค่ะ
อันนี้ลูกสาวสีชมพู
เออ แต่งงานใหม่
อันนี้ลูกสาวสีชมพู
อ๋อ
มาด้วยกั๋นก็โม้กั๋นฟัง
อ๋อ ไอ้ว่าห้องนอนเปิ้นเป๋นแบ่งอย่างใดกะเจ้า
ลูกสาวสีชมพู
อ๋อ ถ้าลูกบ่าว
ถ้าลูกสาวลูกบ่าวตี้เป๋นโสดสีชมพู
อ๋อ
หรือแต่งงานใหม่ก็สี ถ้าโสด
แต่งงานชมพู
แต่งงานแล้วสีชมพู
เจ้า
ถ้าป้อแม่นี่สีแดง
อ๋อ
แล้วก็ถ้าบ่ได้แต่งงานสีขาว
อ๋อ อ๋อ หมายถึง
โสด
หมายถึงตี้เปิ้นเอาใจ๊หยังเจ้า
อันอยู่ในห้องเดียวกั๋นน่ะ
อ๋อ
แต่เปิ้นแยกมุ้งตะอั้นน่ะ
อ๋อ
เปิ้นจะแยกมุ้งเป๋นสีเป๋นสี
เป๋นสีเป๋นสีอ๋อ
เจ้า
เจ้า
ขอบคุณนะเจ้าตี้ถามนะเจ้า
ถามคุณไกด์นะเจ้า คุณไกด์ตั้งใจ๋ฟังเจ้า
ลงด้านล่างเลยนะคะ พิธีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปบนวัดต่อ
แม่น ที่จริงมันก็บ่ใจ้ ที่จริงมันก็บ่ใจ้
หลังจากตี้เฮาขึ้นไปผ่อบนบ้านของจาวไตลื้อแล้วนะเจ้า เฮาก็จะขึ้นวัดนะเจ้า อันนี้เป๋นวัดของจาวไตลื้อเจ้า จะปาขึ้นวัดของไตลื้อนะเจ้า อยู่ตางบนปู้นเจ้า ตวยมาเลยเจ้า โอเคค่ะ ขึ้นไปเลยค่ะ หันมาหน่อยจ้า
ไปบ่ไปเตื้อเนาะ
จะไปทำบุญ ไปตี้ไหนก่อเจ้า
ไปตี้ จริงๆ แล้ววัดนี้ตี้เดิมมันว่าเหมือนวัดเขานอ แต่เฮาไปดูในความตี้เปิ้นเป๋นบ่าเก่า เป๋นบ่าเก่าเนาะ
เจ้า ไปเลยเจ้า
ย้อนรอย
บ่าเก่าก็คือของโบราณโบราณนะเจ้า
เจ้า มาเอาบุญตวยกั๋นเน่อ
นั่น สาธุ สาธุ มา ตี้หันนั่นก็คือบริเวณโบสถ์วิหารของวัดไตลื้อเจ้า เป๋นวัดตี้เก่าแก่ แต่ว่ายังคงสภาพตี้สมบูรณ์ แล้วก็ยังมั่นคงแข็งแรงอยู่เจ้า ตี้นี่ก็จะมีลานกว้างๆ เปิ้นก็จะสร้างวัดไว้ตี้สูงเจ้า เป๋นตี้เนินสูงกว่าบ้านอื่นๆ นะเจ้า ในหมู่บ้านนี้ อันนี้เป๋นวิหาร เป๋นอย่างใดพ่องวิหารก่อเจ้า
อันเป๋นวิหารตี้เป๋นอันเอกลักษณ์ของอันไตลื้อนะเจ้า เฮาจะหันว่าหลังคาตี้เปิ้นจ่อหลังคาของเปิ้นนะเจ้า ปรับหื้อ ของเก่าก็เอาไว้ ดีอันใหม่ก็เอา เก่าก็บ่ขว้าง เฮาได้มาร่วมสมัย ม่วนแต๊
ม่วนแต๊ อันนี้
เปิ้นก็อู้ไทลื้อ
อ๋อ เปิ้นอู้ไทลื้อ อู้เมืองได้ก่อ อู้เมืองได้ก่อเจ้า
เปิ้นบ่ฮู้เรื่อง
เปิ้นบ่ฮู้เรื่อง ตุ๊เจ้ามีไหน พระอยู่ไหน
พระไปนั่นน่ะ เขาไปเวียกอะ
อ๋อ
ไปส่งบ้าน
ไปส่งบ้าน
อ๋อ
ไปตี้ฝาจ้างนะจ๊ะ
อ๋อ เออ
อ๋อ ไปทำพิธี
ส่งบ้าน ต้านบ้าน
ตี้นี่มีพระกี่รูป กี่องค์
มีกะตุ๊สองต๋น
อ๋อ มีตุ๊สองต๋น
ตวย
เณรบ่มี
บ่มี
อ๋อ เจ้า
แล้ว
วัดนี้อายุกี่ปี๋แล้วเจ้า
โอ้ 1,000 ปี๋ปลายก้า
1,000 กว่าปี๋แล้ว
โอ้
โอ้ เก่าแก่เนาะ
แสนล้านล้านปี๋ปลายก้า
อ๋อ
ป้อเฮา ป้อเฮาต๋อนน้อย ต๋อนก็เหมือนไว้นี้
อ๋อ ตั้งแต่สมัยรุ่นป้อละ
เออ ป้อต๋อนน้อยนะ เดี๋ยวอันนี้ป้อได้ 60 เนาะ
อ๋อ นี่อายุ 60 แล้ว
66
66 แล้ว
60 แล้ว
อ๋อ
หาเอาอะ ได้กี่ปี๋
ข้าเจ้าตึงบ่บอกแล้วว่าอายุกี่ปี๋ ถ้าได้ยินแล้วจะตกใจ๋เจ้า <laughs> ต๋อนนี้เฮาย้างอู้เรื่องอายุก่อนเนาะ เฮาจะไปดูและไปสำรวจบริเวณวัดเจ้า ว่าเปิ้นเป๋นจะใดพ่อง ตวยมาเลยเจ้า อันนี้วิหารของวัดซึ่งมีพระจ๋ำพรรษาอยู่เพียงสองรูปเต้าอั้นเจ้า สององค์เต้าอั้น มีกู่ มีต้นโพธิ์ ไม้ก๊ำสะหลีเจ้า ต้นโพธิ์ก็คือคนเมืองฮ้องสะหลี ต้นสะหลี ไม้ค้ำโพธิ์คือไม้ก๊ำสะหลี รูปแบบแบบพื้นเมืองเป๊ะเลย เจ้า คลิปตี้ผ่านมานี่ ข้าเจ้าปาไปดูบ้าน ไปดูสภาพความเป๋นอยู่ ไปดูตั๋วหนังสือหนังหาอะหยังของจาวไตลื้อ แล้วก็หื้อต้านเปรียบเทียบดูว่า เปิ้นเหมือนหรือว่าต่างจากคนไทยของเฮาจาใดพ่อง ขอพรเรียบร้อย
หลังจากตี้เฮาขอพรเรียบร้อยตี้วัดไตลื้ออันศักดิ์สิทธิ์นี้ หมู่เฮาก็จุ่มเนื้อเย็นใจ๋ แอ่วกั๋นได้แบบเบิดเบิด ปลอดภัยไร้กังวล
เจ้า
กลับสู่ประเทศไทย เดินทางปลอดภัยเจ้า
เจ้า สาธุ สาธุ ขอหื้อสมปรารถนากู้คู่กู้คนนะเจ้า